สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เช้านี้ ที่ บ้านของเราสวนของพี่สาวนะคะ ก็อยู่ณจุดนี้ก็ ตื่นขึ้นมาก็ตัดผักนะคะ ไปส่งนะคะ <laughs> ไปทดลองห่อฝรั่งแล้วนะจ๊ะ ไปทดลองห่อฝรั่งแล้ว อืม รอรถซ่อมเสร็จ รถยังซ่อมไม่เสร็จ เดี๋ยวก็คงจะได้ไปดูเขาไปออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลงในเวอร์ชั่นของอัศนีวสันต์เนาะ น่า นี่ข้างๆบ้านค่ะ ถ่ายจากมุมข้างบ้านค่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มีหมาน้อยริมถนนนะคะ อย่าให้พูดเลย ลืมสภาพเรนูไปเลย ลืมสภาพเรนูไปเลยนะคะ มันดูไม่ได้จริงๆ ดูไม่ได้จริงๆ เนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ย ไขน้ำลงจาก คลองชลประทานได้เลย นี่ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว ตอนนี้น้ำแห้งแล้วเนี่ยเนี่ย ที่เขาสวยอย่างนี้ไง ติดคลองชลประทานมานี่เนี่ย ขายกันแล้วนะคะ ไร่ละสองล้าน
ซุ้มบวบนี่บวบมีสักสิบกว่าลูกมั้ง
เออ ดกจัง ดกจังเลย
ดอกทานตะวันก็บานสะพรั่งสวยมาก
เนี่ย รั้วกินได้ รั้วกินได้เนี่ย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 ไปยังที่ของเขานะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อืม นี่ นางก็เป็นชาวสวนไปแล้ว แต่คุณเลตัดไปตัดมาหน้ามืด หน้ามืด นี่บวบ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  บวบก็ออกลูกขนาดนี้ เยอะ มันมีสองอย่างทั้งบวบแบบนี้บวบหอมบวบเหลี่ยม มีสองอย่างนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ดกอยู่นะคะ ดกอยู่นะคะ อันนี้ก็ทางเข้าบ้าน รถเต็มบ้านไปหมด อันนี้ของเรนูซื้อมา ซื้อมากิมจูนะ เดี๋ยวจะไปปลูกลงปลูก เดี๋ยวหันวันดีเลิกดีก่อน จะไปลงปลูกค่ะ แล้วก็ทุเรียนอีกสองต้น ทุเรียนอีกสองต้น แล้วก็มะม่วง อีกหนึ่งต้นนะ อยู่ที่บ้าน แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่สั่งซื้อมาจากนครศรีธรรมราช อืม ปุ๋ยขี้ไก่ ปรับปรุงแล้ว อืมมะเขือเขาเยอะข้าวโพด ปลูกจิปาถะอยากกินอะไรก็ปลูกเหลือก็แบ่งขายแค่นั้นน่ะ อืม แล้วนี่เนาะพี่เขาก็ ดักกุ้งมาได้เยอะเลยวันคืนนึงโอ้โห กุ้งอย่างเยอะเนี่ยนี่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  แต่เราคงทำสวนแบบนี้ไม่ได้ทำให้เป็น ไม่ไหวไม่มีเวลา เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงจะลุยร้านเสริมสวยต่อแล้วล่ะ ขอเวลาพักผ่อนช่วงนี้ไม่รู้จะไปนั่งรอลูกค้าทำไม ลูกค้าก็ควรจะอยู่ในบ้านม่อมแม่แม่ไปก่อนนะคะ คุณเลก็ มาพักผ่อน พักผ่อนก่อน ที่นี่นะมะรุมเขา เขาคงจะออกดอกออกลูกแล้ว อืม สวนเขา ดอกไม้ดอกไม้ นี่เขาก็ทำกระชังเลี้ยงอะไรเขาไม่รู้ ว่าดึงกุ้งมายังพี่ไปดูดิ ดึงกุ้งมายัง
ยังไม่เข้าหรอมั้ง
มาแล้วไปดูดิ
เพิ่งใส่
ไปดูดิมาอีกแล้วมั้งมันรู้ที่แล้วนี่ เช้าพี่เขาดักไว้คืนคืนหนึ่งโอ้โหได้ ได้หม้อหนึ่งเลยอ่ะ พี่เขาทำแล้วก็เลยไม่ได้ถ่าย ได้หม้อหนึ่งเลยอ่ะอืม นี่แค่ร่องเดียวนะเนี่ยที่เขาเน่ะ สิบไร่ เจ็ดไร่หรือสิบไร่นี่แหละ ทำไปแล้ว เขาไม่มีปัญญาทำก็ค่อยๆทำ ค่อยๆทำด้วยแรงเอง แต่เรนูอ่ะของเรนูอ่ะหกไร่ หกไร่กว่าเจ็ดไร่ก็จะเริ่มแล้วค่ะเริ่มวันนี้ เริ่มวันนี้แล้วที่สวนเดิมก็ คงยังมีอยู่แต่ว่าก็จะ ลงนี่นี่พี่ก็ปักไว้แล้วเนี่ย บอกให้พี่ก็ทำโชว์ บอกให้พี่ก็ทำโชว์ห้านาทีแล้วนะวิดีโอห้านาทีแล้วนะพี่เร็วๆดูดิ
ไม่มีไม่มีหรอเพิ่งเอาออกมาเมื่อกี้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพูด
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปใส่นู่น
เอาไปลง YouTube หน่อยอัพ อัพวิดีโอไปลง YouTube หน่อยไม่ใช่ Facebook
เอาโฆษณา นี่เหรอ
ชีวิต slow life มาอยู่สวน
ไม่มี
มีไหม อุ้ยมีพี่เห็นไหมล่ะเหมือนยกยอเลย
เนี่ยกุ้งมี
โอ้ยเยอะ แล้วพี่เอาอะไรใส่น่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะอ๋อพี่ใส่ถุงบุกไว้ล่ะ
ใส่ถุงไอ้นั่นไง
ไม่ต้องมากระจายแล้วเนาะโอ้ยมีกุ้งเห็นไหมล่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมหาอยู่หากินแนวแนวนี้ได้แล้วเนี่ยเหมือนยกยอเลย
เดี๋ยวไปใส่ตรงโน้นเหรอ
เหมือนยกยอสมัยเด็กๆเลยได้แล้วเห็นไหม
กุ้งนะ
อืม
เห็นไหม เมื่อกี้ก็
ค่ะเนี่ยนะเพื่อนๆเห็นไหมคนรู้จักกินพี่คนที่ไรนะ
เออ
แฟนพี่สาวอะอะไรนะคนอะไรนะสุรินทร์หรือศรีสะเกษนะพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นไปเลย
สุรินทร์ไปกี่สั้นดอสุรินทร์นะเห็นไหมพี่ก็นั่นแล้ว
เปลี่ยนที่
โอเคนะเพื่อนๆชีวิตดีๆเห็นไหม เก็บตัวหลังโควิด สู้ภัยโควิด แล้วก็มาอยู่ชนบท หาอยู่หากินแบบนี้ไม่ต้องลงทุนสักกระบาทเดียว แต่ถูกหวยก็หมดไปแล้วนะคะสองพันบาทหมดแล้วนะ เพราะว่ามาอยู่กับพี่อ้าวเอาลงไหมอะพี่ เอาไปใส่สิมันยังไม่ได้ทำ
ไม่ไม่เอาอะกุ้งนี้ออกก่อน นี่แน่
ก็ ก็เอาไปใส่กินเนี่ย
ก็ใช่เนี่ยเอาไปใส่ในนู้นนะ
อ่าให้หนูไปเอาถังไหมหรือว่าไง
เราต้องเอาถังมาใส่แล้วเนี่ยเห็นไหม
ดูดิต้องเยอะ ได้ต้องเยอะนะเพื่อนเด้อเด้อเพื่อนเพื่อนเด้อ
เมื่อเช้า เอาถังมาใส่ดีกว่าเนี่ยผมผมผมเปลี่ยนมามา
เอาถังเอาถังมา โอเคนะเพื่อนๆนี่หาอยู่หากินนะ